โอเคนะครับ ผมจะมาเล่นเกม Medal of Honor Allied Assault นะครับ อันนี้ก็เป็นภารกิจที่เราต้องบุกค่ายนาซีเยอรมันนะครับ บุกเดี่ยวนะครับ ไมค์อาจจะมีเสียงจีบ้างก็ต้องขออภัยนะครับ พอดีไมค์กาก <laughs> หลังๆใช้มือถือถ่ายแทนนะครับ โอเค ก็สำหรับใครหลายคนที่ไม่เคยเล่นเกมนี้เนี่ย ผมแนะนำว่าลองไปซื้อมาเล่นนะครับ เว็บ GOG น่าจะมีนะ เป็นเกมเก่าแล้วแต่สนุกนะครับ เล่นยากมาก เดี๋ยวนะครับ นี่ไง sniper อยู่ไหนวะ เอ้ย นี่ไงยิง อุ้ย เกือบนี่ เจอสปริงฟิลด์อุ้ย เชี่ย มันยิงแม่นนะครับ เกมนี้เนี่ยดูดิ คือเกมเก่าเนี่ยมันจะได้รับรสชาติการเล่นที่สนุกกว่าเกมใหม่ ถ้าถามผมนะ ผมรู้สึกว่าเกมเก่าอ่ะ มันน่าเล่นกว่าเกมใหม่นะครับ มันมีระบบการเล่นที่ไฮเทคดี เอ้ย โดนไหมโดนเนี่ย เรียบร้อย เฮ้ย ใครยิงวะไอ้สัตว์ เฮ้ย หมาหมาหมาเฮ้ย โอ้ย หมา K9 เหี้ย โอ้ย หมา K9 โอ้โห แหม จะตายแล้วครับ ผมว่าเดี๋ยวได้ตายแน่นอน นั่นไง นี่ครับ สาเหตุที่ผมเอาเกมเก่าๆมาเล่นเนี่ย ผมรู้สึกว่าแบบ กราฟิกมันดูคลาสสิกดี แล้วก็เกมการเล่นมันดูท้าทายนะครับ คือถ้าเป็นเกมสมัยใหม่เนี่ย มันจะแบบส่วนมากจะเป็น cutscene อะเหมือนเราดูหนังอะแต่เกมเก่าอย่างเนี้ย ผมว่าสนุกดี แบบ hardcore อะแล้วเกมมันไม่ได้ไกด์นะว่าต้องไปทางไหน มีศัตรูที่ไหน เราต้องระวังเองนะเนี่ย เฮ้ย ไอ้เชี่ยเจอหมาเอ้ย เจอแล้ว แล้วเปลี่ยนกระสุน เปลี่ยนกระสุน เปลี่ยนปืน เปลี่ยนปืน นี่ เปลี่ยนปืนครับโอ้ย ใครมีพยาบาลให้เราบ้างเนี่ย ไอ้เหี้ยพยาบาลไม่มีเลยเหรอ อ๋อได้ละ ได้พยาบาลละ โอ้ย เจอละ นี่ไง เรียบร้อย มาแล้วครับ ข้าศึกมาละ ยิงก่อนได้เปรียบ อุ้ย หลบก่อน หลบก่อน ไม่ตายครับ ข้อเสียของภาคนี้เนี่ยคือ การยิงปืนผมว่ามันสู้ Call of Duty ภาคหนึ่งไม่ได้จริงๆ แบบแรงถีบปืนอะไรเงี้ย มันดูแข็งๆเนาะ แข็งแข็งแข็งไปหมด แต่อย่างว่าแหละ เกมนี้มันออกมาก่อน Call of Duty นะครับ แต่การยิงปืนอ่ะ ผมรู้สึกว่ามันไม่สนุกเท่า Call of Duty นะ มันดูแข็งๆ โอเค ผมจะ คือเวลาเดินต้องเดินใกล้กำแพงนะครับ เกมอย่างนี้เนี่ย เฮ้ย ได้ยินเสียงใครยิงวะ เหมือนได้ยินเสียงกระสุน ใช่ไหม นั่นไงกระสุน อุ้ย ได้ยินเสียงกระสุน หลบก่อน หลบก่อน อ่าฮ่า นี่ไงน้อง โอ้โห AI แม่งนอนยิงได้ด้วย สุดยอด โอเคนะครับ บรรจุกระสุนได้พร้อมก่อน เอ๊ะ เหมือนได้ยินเสียงหมาหรือเปล่า โอเคนะครับเข้ามาแล้ว หวังว่าจะไม่เจออะไรนะ นั่นไงข้าศึกอยู่ข้างบน โอ้โหเรียบร้อยตายหมดยัง ไอ้ยะได้พลังงานละ โอเคเก็บเอกสารแล้วก็ต้องไปอ๋อมีอีก3อันนะฮะ อันนี้ก็เป็นการเล่นและรีวิวให้ฟังคร่าวๆนะครับว่าทำไมผมชอบภาคนี้มากๆโอเค โอเค ต่อไป มีใครซุ่มอยู่เปล่าเฮ้ย มาดิอุ้ยตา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 ยเอาระเบิดยัดดีกว่า ไฟเลยโนโฮ อ้าวไม่ระเบิดวะเอาระเบิด <laughs> delay นะครับนี่โอ้โหมีแกล้งตายด้วย เฮ้ย บรรจุกระสุนก่อนอุ้ยตายแล้วตายแล้ว โอ้โหยิงกาดครับกาด บรรจุกระสุนเร็ว โอเคภารกิจสำเร็จนะฮะ เอาเหลืออีกอันนึงเหรอโอ้ย เรียบร้อย โอเคแล้วก็เข้าไปที่โรงงานหลักนะครับ Enter Main Facility เฮ้ยใครยิงวะ มาดิ นี่ไงเจอแล้วโอ้โหเนียน โอเคนะครับก็รีวิวให้ฟังคร่าวๆนะครับอันนี้เป็น หนึ่งในด่านภารกิจเอ้ยเชี่ยบุกมาแล้วกำลังรีวิวอยู่โหแม่ง ถ้าใครสนใจก็หามาเล่นได้นะครับ Medal of Honor Allied Assault เอ้ยกำลังรีวิวไอ้เชี่ยวิ่งมาเฉยเลยอะเฮ้ยเชี่ยมันเอาระเบิดมาหลบเร็วตุ้ม นี่ปืน เจอนะครับ silencer ปืนเก็บเสียงของสายลับ ไม่โดนไม่โดนเอ้ย มาดิ นี่นัดเดียวจอดนะครับ เอ้ยโดนตายตายตาย เอ้ยไม่โดน เอื้อเรียบร้อยนะครับ เฮ้ย เฮ้ยแม่งเคนายหมาเคนายเอ้ยหมาแม่งน่ากลัวสัตว์เอ้ยตายแล้วตายแล้วไม่ทันไม่ทันไม่ทันตายนะครับโอเคใครสนใจก็ไปหาเล่นได้สนุกมาก